พี่แน็กเขาก็แบบว่าเข้ามาดูไลฟ์แล้วก็มาแบบมาแนะนำจริงๆไม่จู่โจมค่ะ พี่เขาก็มาก็แบบว่าไม่ได้ตกใจนะคะก็
ถ้าพี่แน็กมาจีบ
อะไรนะคะ
ไม่ติดใช่ไหมคะไม่ติดใช่ไหมคะเขาเดินหน้าจีบเราแบบเต็มที่
ติดไหมเออ แต่ว่าพี่แน็กไม่ได้จีบเราใช่ไหมเอาตรงๆเลยพี่แน็กไม่ได้จีบเราใช่ไหม
จริงๆพี่แน็กเขาก็แบบว่า หนูว่าเป็นคนไม่ค่อยทันคนค่ะ หนูเป็นคนที่ไม่รู้เลยค่ะว่าเขาจีบเราหรือเปล่า ดูไม่ออกค่ะ ไม่ออกจริงๆ
แล้วพี่เข้มจีบเราไหม
ไม่นะคะ ไม่ได้จีบ ก็ช่วงนี้ก็ไลฟ์ TikTok ค่ะ ใช่ก็
เป็นไลฟ์ TikTok
เป็นไลฟ์ค่ะ ก็ไลฟ์ TikTok เพราะว่าแบบอยู่บ้านเราก็ไม่รู้ว่าเราแบบเราจะทำอะไรดีแล้วก็เหงาด้วยก็เลยแบบว่า ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือเราจะไปหาเพื่อนใน TikTok ดีก็เลยไปคุยคุยเล่นกับเพื่อนๆใน TikTok ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็เลยเจอพี่แน็กชาลี
ก็เลยได้เจอกับ แน็กชาลี
ใช่ค่ะ ก็เลยได้เจอกับพี่แน็ก พี่แน็กเขาก็เป็นคนที่เล่น TikTok มาก่อนอยู่แล้ว ก็เลย คอยแนะนำว่าแบบเนี่ยสมัครดาวสิเรียกว่าอะไรนะคะ ทำสติกเกอร์ ให้คนได้ส่งสติกเกอร์สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเหมือนเป็นที่ปรึกษาให้เรากับทางหน้า
ใช่
TikTok
ใช่ค่ะ
รู้จักพี่แน็กมาก่อนไหมอ่ะหรือว่ามารู้จักกันในตอนไลฟ์เลย
แต่หลายคน
ก็รู้จักในตอนไลฟ์เลยค่ะ ตอนไลฟ์เลย ก็พี่แน็กเขาก็แบบว่าเข้ามาดูไลฟ์แล้วก็มาแบบมาแนะนำว่าแบบเนี่ยต้องมีแบบว่าติดดาวนะ มีสติกเกอร์นะเขาก็แบบแนะนำทุกครั้งเลย
ตกใจไหมคะที่อยู่ๆว่าพี่เขาก็แบบว่าเข้ามาแนะนำตัวกับเราตรงนั้น ค่ะโอเค
โอเค
มีเอฟเฟกต์ให้แหละ
แต่พอพูดถึงแน็กปุ๊บมีเอฟเฟกต์มา
มีเอ็มเป่งมาให้
ใหญ่เลยค่ะแต่ยังไงที่ตอนแรกเรารู้สึกไงที่บอกว่าเอ้ยอยู่ๆพี่เขาก็แบบว่าเข้ามาแนะนำตัว เหมือนจู่โจมนิดนึง
จริงๆไม่จู่โจมค่ะ พี่เขาก็มาก็แบบว่าไม่ได้ตกใจนะคะ ก็ ตอนแรกที่เห็นชื่อเขาอะค่ะ ก็ยังงงอยู่ว่า เอ๊ะใช่พี่แน็กไหม
ตัวจริงหรือตัวปลอมเนี่ย
แล้วก็ไม่ได้ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราเพิ่งเข้ามาอยู่ใน TikTok อะค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าจริง ๆ เป็นเขาหรือเปล่า แล้วพอได้แบบเอากดเข้าไปดูอ๋อพี่แน็ก สวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ทักทายกัน
แฟนๆเรียกเราว่าคุณครูแล้วเรียกพี่แน็กว่าหัวหน้าห้อง
อ๋อใช่ค่ะ เป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะคะ ตอนที่เข้ามาไลฟ์อะค่ะ คือคนที่เข้ามาคุยกับแอนนาก็สมมุติเป็นการสมมุติในนามสมมุติขึ้นมาว่าเป็นคุณครู แอนนาก็ได้เป็นคุณครูแล้วก็จะเป็นนักเรียนเป็นการแบบเรียกกันกลับไปมา แล้วก็ทุกคนในห้องก็ไปตั้งให้พี่แน็กเป็นหัวหน้าห้องค่ะ ใช่
แสดงว่าพี่แน็กไม่ได้จีบเราใช่ไหมเอาตรงๆเลยพี่แน็กไม่ได้จีบเราใช่ไหม
จริง ๆ พี่แน็กเขาก็แบบว่าน่ารักแบบนี้กับทุกคนเลยนะคะ ใช่
แล้วเราคิดว่าการที่เขามาแบบนี้
สานสัมพันธ์หรืออะไรใดๆไหม
จริงๆหนูคิดว่าเขาน่าจะแบบว่า เขามาทักทุกคนแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะ ก็เป็นพี่ชายที่น่ารักค่ะ
มีหลังบ้านอยู่ไหมคะ หลังจากที่ไลฟ์จบไปแล้วมีแบบว่ามีทักหลังบ้านมาพูดคุยไหมคะ
ก็พี่แน็กเขาก็ทักมาบอกนะคะว่าวิธีการทำแบบว่าใส่สติกเกอร์อะค่ะใส่ยังไง
PK PK
แล้วก็สอนว่าแบบวิธีการปักหมุดปักอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชมหน้า PK กันบ่อยไหมคะ
ไม่ บ่อยนะคะไม่รู้ ประมาณไม่บ่อยนะคะเพิ่งจะมา PK เพราะว่าจริงๆอะน่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่น PK อยู่แล้วค่ะเป็นคนพูดไม่ทันเลย ไม่ทันคนเลยค่ะ
แฟนๆเชียร์ไหมคะหัวหน้าห้องกับคุณครู
ใช่ ไม่แน่ใจ
เห็นแรงเชียร์เลยไหม
ไม่แน่ใจเลยค่ะ
ได้อ่านคอมเมนต์ไหมที่เขาก็บอกว่าเคมีเข้ากันนะอะไรอย่างนี้
เคมีเข้ากันมาก็มีอ่านบ้างค่ะ แต่หนูก็จริง ๆ หนูก็ ยังไม่รีบค่ะ ยังไม่รีบแล้วก็แบบก็ไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรค่ะ ก็ พี่เขาก็เป็นพี่ที่น่ารักอย่างนี้แหละค่ะ
พี่แน็กสเปคไหมคะ
จริง ๆ หนูไม่ได้มีสเปคเลยค่ะ ถ้าเกิดแบบว่าเป็นคนที่แบบขยัน ให้เกียรติเราแล้วก็เป็นคนที่น่ารักกับเราอะไรเงี้ยก็ โอเคแล้วค่ะ
ไม่ติดถ้าพี่แน็กมาจีบ
ไม่ติดใช่ไหม
อะไรนะคะ
ไม่ติดเออ
คะไม่ติดใช่ไหมคะเขาเดินหน้าจีบเราแบบเต็มที่
อ๋อ
ล่าสุดคือหาตัวช่วยมองผู้จัดการละ
หาตัวช่วยแล้วเพราะว่าจริงๆก็ต้องแบบว่าก็ต้องผ่าน คุณแม่ผ่านพี่ๆก่อนค่ะ เพราะว่า
ค่ะ อย่างล่าสุดก็สงกรานต์ที่ผ่านมาก็ไปเล่นกับพี่แน็กใช่ไหม
ใช่ค่ะวันนั้นก็เป็นสงกรานต์จริง ๆ แล้วอ่ะแอนนานัดกับพี่ฮาน่าไว้อยู่แล้วแอนนาไปเล่นสงกรานต์กับพี่ฮาน่าทุกวันอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าพอเขามีจัดงานก็เลยได้มีโอกาสได้แวะไปเล่นกับแบบว่าทีมงานทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกมากเลยค่ะ
เจอพี่เขาตัวจริงเป็นยังไงบ้างคะเขาแบบ take care ดูแลเราดีไหม
พี่แน็กดูแลดีค่ะ จริง ๆ พี่แน็กดูแลดีทุกคนอยู่แล้วค่ะ ใช่
ไม่ใช่ดูแลเราดีเป็นพิเศษนะ
ไม่นะไม่นะคะไม่ได้ดูแล
ก็จะพูดหวานๆใส่เราด้วยยังตลกโปกฮาใส่
จริง ๆ วันนั้นที่ไปก็คือเขาก็ได้คุยกันน้อยมาก <laughs> เพราะว่าหนูเต้นอย่างเดียวค่ะ <laughs> อันนี้ก็
เดี๋ยวหนูเก็บกดมาจากไหนลูก
คือหนูถือไมค์แล้วหนูก็ไม่วางไมค์เลยค่ะ หนูก็ยืนเต้นอยู่บนเวทีก็เลยไม่มีโอกาสได้คุยกับพี่เขา แบบจริงจังเลยค่ะ ใช่
อาการเหงาใช่ไหมคะ
อาการ มักมวนจ้ะอาการมักมวน
แต่ว่าในวันเดียวกันก็ไปเฮฟทูไปเจอพี่เข้ม
อ๋อใช่อ๋อเข้ม ก็วันนั้นก็ไปกับพี่ฮาน่าค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรค่ะ ก็ไปกับพี่ฮาน่าอยู่แล้ว แล้วก็ไปเจอกันที่งานที่นั่น
แฟนก็จับตาว่านอกจากแน็กแล้วพี่เข้มก็เหมือนจะดูแลเราดีเป็นพิเศษเหมือนกัน
จริงๆไม่ได้พิเศษนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันไม่ได้มีอะไรเลย
แล้วพี่เข้มจีบเราไหมคะ
ไม่นะคะ ไม่ได้จีบเป็นเพื่อนกัน เราก็ได้เจอกันที่แบบงานช่องทั่วไปเลยค่ะใช่
ช่วงนี้ฮอตเนาะเหมือนแบบหนุ่มๆมันจะ ขายขนมจีบ
เหมือนแบบใกล้ตัวมีแต่หนุ่ม
เออว่า อยากจะดูแลเราเป็นพี่เอออยากดูแลทางแอนน่า
อ๋อ หนูว่าเป็นคนไม่ค่อยทันคนค่ะ <laughs> หนูเป็นคนที่ไม่รู้เลยค่ะว่า เออเขาจีบเราหรือเปล่า ดูไม่ออกค่ะ ไม่ออกจริงๆ จนบางทีแบบว่า มีคนมาจีบแล้วหนูไม่รู้เขาก็ถอดใจไปแล้ว <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วมารู้ตอนไหนเขาจีบตอนที่เขาไปแล้ว
ตอนที่เข้าไปแล้ว
รู้สึกกดดันค่ะเหมือนพอมีข่าวกับพี่เข้มอย่างเงี้ยแล้วแฟนๆอาจจะจับตามองอะไรอย่างเงี้ยเออความสัมพันธ์เราเป็นยังไงอย่างเงี้ย
อืมไม่กดดันนะคะ เพราะว่าแบบว่าเราถ้าเกิดเราเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยยังไงก็เป็นเพื่อนค่ะ ก็ไม่ได้แบบระแวงหรือว่ากังวลอะไรเลย
ได้คุยกับพี่เข้มไหมคะพอเรามีข่าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ได้คุยเลยค่ะ ไม่ได้มีโอกาสได้คุยก็ไปเจอที่สงกรานต์ก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกัน ก็ส่วนมากก็เล่นน้ำอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็เต้น
ๆคือเรา concentrate กับของตรงหน้า
<laughs> มักม่วน ใช่ค่ะ แล้วคือหนูไปนะคะอันนี้ต้องเมาส์ค่ะ หนูไปกับพี่ฮาน่าหนูอะต้องมีพื้นที่ในการเต้นแล้วก็แบบไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปคุยกับใคร เพราะว่าหนูยืนเต้นอย่างเดียวเหมือนแบบเก็บกดอะค่ะ ก็ไปเต้นอย่างเดียว
ระหว่างหนูกับพี่ฮาน่าใครจะพื้นที่เปลืองกว่ากัน
หนูค่ะ
ไม่รู้ว่าเขามาจีบเพราะมัวแต่เต้นนี่เองใช่ไหม
ใช่ค่ะมัวแต่เต้นแล้วหนูก็แยกจากทุกคนนะคะ เพราะว่าถ้าหนูมองไปตรงนั้นน่ะ มีพื้นที่เยอะหนูก็จะเดินออกไปเลยทันทีแล้วหนูก็จะไปเต้นของหนู
หนูคะหนูเป็นนางเอกนะลูก
ตอนนั้นก็ลืมไปเลยค่ะ มักม่วนจ้า
น้องมวนสาวน้องมวน
โอเคค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ